สั่นสะเทือนพรรคเพื่อไทยกันไปตามกันภายหลัง 40 สว ร่วมกันเข้าชื่อยื่นคำร้องผ่านพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเพื่อส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญขอให้พิจารณาวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและพิชิตชื่นบานสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่จากนั้นต้องจับตาไปที่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ซึ่งจะมีการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณาหรือไม่แต่จังหวะขยับของ 40 สว ในห้วงเวลารักษาการขณะนี้พบว่ารายชื่อส่วนใหญ่อยู่ในปีกอนุรักษ์นิยมซึ่งมีความใกล้ชิดกับขั้วอำนาจเก่าโดยความเคลื่อนไหวเพื่อขุดปมตรวจสอบคุณสมบัติพิชิตอีกครั้งถึงแม้ก่อนหน้านี้เศรษฐายืนยันจะส่งให้กฤษฎีกาตรวจสอบแล้วก็ตามแต่หากย้อนไปที่ครม.เศรษฐา1ก่อนหน้านี้ก็มีชื่อพิชิตอยู่ในโผรัฐมนตรีในฐานะสายตรงมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้าแต่ชื่อพิชิตไปติดโผในขั้นตอนการตรวจคุณสมบัติของกฤษฎีกาจนกระทั่งปรับครม.เศรษฐา2พิชิตมีชื่อติดโผแบบนอนมาเพราะมั่นใจว่าไม่ติดปัญหาใดๆเนื่องจากกฤษฎีกาตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยตรงนี้เองที่เศรษฐามีความมั่นใจว่าการตั้งพิชิตเป็นเรื่องที่ชอบธรรมและถูกต้องตามกฎหมายเพราะได้สอบถามกฤษฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแต่สุดท้ายก็เกิดปฏิบัติการเงียบของ 40 สว กลับส่งเรื่องให้พรเพชรส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญขอให้พิจารณาวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากนั้นประธานวุฒิสภาได้ส่งคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 16 พฤษภาคมก่อนที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องหนังสือคำร้องในวันที่ 17 พฤษภาคมโดยเฉพาะสิ่งที่หลายฝ่ายจับตาว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องในวันที่ 23 พฤษภาคมจะมีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่อย่างไรก็ตามมีกระแสว่าพิชิตอาจชิงลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องหรือไม่ในวันที่ 23 พฤษภาคมเนื่องจากที่ผ่านมามีกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถูกฟ้องร้องชิงจังหวะลาออกจากตำแหน่งก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องทำให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่องไว้วินิจฉัยขณะเดียวกันก็มีกระแสว่ารายชื่อ 40 สว ส่วนใหญ่มาจากสวสายทหารสวสายอดีตข้าราชการประจำซึ่งจัดอยู่ในสายอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยมีพลเอกบุญธรรมโอฤทธิ์สวสายทหารเป็นแกนหลักซึ่งในแวดวงทหารรู้กันดีว่าพลเอกบุญธรรมเป็นเด็กสายลุงอดีตเบอร์หนึ่งและเคยเป็นนายทหารปืนใหญ่จากกองทัพภาคที่2นครราชสีมาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงเป็นหัวหน้าคสช.เคยเรียกตัวมาทำงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปมาแล้ว นอกจากนี้เมื่อไล่สาย 40 สว อาจเห็นเกมเบื้องลึกจากสวสายอนุรักษ์นิยมที่เคยโหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อขวางลำพรรคก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลเมื่อปี 2566 แต่มาถึงจุดนี้ก็ชัดเจนว่าสวก็ไม่ไว้วางใจทักษิณและเพื่อไทยแบบ 100% อีกต่อไปเพราะที่ผ่านมาถึงแม้จะมีสัญญาณไฟเขียวให้ทักษิณเดินเกมการเมืองแบบสะดวกโยธินแต่ก็มีบางจังหวะก้าวที่เจ้าตัวเดินเลยธงเกินดิวตั้งแต่การลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทันทีที่ได้รับการพักโทษหรือการเปิดโต๊ะพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมาเป็นต้นน่าสนใจว่าจังหวะขยับของพลเอกบุญธรรมในการเดินหมากสภาสูงเวลานี้จะเป็นการขยับในฐานะแกนนำหลักตัวจริงหรือเป็นตัวแทนได้รับสัญญาณมาจากบิ๊กสอและเศษอเพื่อนรักอดีตลุงเบอร์หนึ่งซึ่งเป็นคีย์แมนสำคัญในซุปเปอร์ดีลข้ามขั้วจนกระทั่งสวยอมโหวตเศรษฐาเป็นนายกได้สำเร็จที่สำคัญการเปิดเกมยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของเศรษฐาและพิชิตครั้งนี้น่าจับตาว่าจะมีบิ๊กเนมเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนเพราะเป็นการบีบให้เศรษฐาต้องเดินเข้าสู่เรดโซนทางการเมืองไปด้วยไม่ต่างจากฝั่งทักษิณที่ต่างรู้สัญญาณและย่อมอ่านเกมในครั้งนี้เป็นอย่างดีทำให้ทุกฝ่ายจับตาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 23 พฤษภาคมนี้จะพิจารณาว่ารับหรือไม่รับคำร้องดังกล่าว ซึ่งเป็นเดิมพันที่ชี้ชัดว่านายกเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยจะมีอนาคตแขวนอยู่บนเส้นด้ายแค่ไหนเพราะหากเทียบกับกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีหลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องวินิจฉัยในกรณีบ้านหลวงและหากเป็นไปในทิศทางที่เป็นลบก็แน่นอนว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าและพรรคเพื่อไทยต้องเจอแรงกระเพื่อมทางการเมืองตามมาลูกใหญ่เช่นกันยิ่งไปกว่านั้นก็มีกระแสข่าววงในออกมาว่าบิ๊กอนุรักษ์นิยมอาจจะต้องเปิดดีลกับทักษิณในรอบใหม่และอาจมีเงื่อนไขในดีลที่ชัดเจนขึ้นหรือไม่โดยเฉพาะเงื่อนไขพายิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกได้กลับบ้านและขีดเส้นปฏิบัติการหลายอย่างของทักษิณที่ไม่ควรละเลยธงไปมากกว่านี้นั่นเอง